สวัสดีครับ ใครที่ ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ มีแต่มือถือ และใช้มือถือ เล่น Facebook อยู่เป็นประจำอย่างนี้นะครับเราสามารถสร้างเพจได้แม้ว่าเราจะไม่ใช้คอมพิวเตอร์ อย่างตอนเนี้ยผม ในรูปเนี่ยมันคือแท็บเล็ต ไปที่ Facebook เลย Facebook ที่เราใช้ประจำเลยครับจิ้มเลยจิ้มปึ้ง จากหน้าเนี้ยครับหน้า กระดานหลักของ Facebook เนี่ย ไป ที่ขีด3ขีดตรงนี้ จิ้ม มันแล้วก็ มาเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับมันจะมีคำว่าเพจจิ้มคำว่าเพจเลยครับ แล้วไปที่สร้างครับสร้างเลยนะโพ อ้าวเริ่มต้นครับ ตั้งชื่อเพจของคุณก็ตั้งชื่อไป ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ เอาใหม่ๆผิว สวย ด้วย กิฟ อ้าวผิวสวยด้วยกิฟ XXX ตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ คุณเลยนะครับจากนั้นฉันต้องการใช้เพจนี้ใช่ไหมเอาใช่ถัดไป เลือกหมวดหมู่เลือกหมวดหมู่ สินค้าบริการใช่ เป็นความงามไหม ก็ผิวสวยก็คงจะเป็นความงาม ครับปีด้วยไหม อ้าวมันเลือกได้อย่างเดียว เอาเลือกมาสักอันครับเรา เป็นสินค้าบริการแล้วแต่จะเลือกนะครับมันเลือกอะไรก็ได้ที่มันมี ลักษณะ ตรงกับเพจที่เราจะสร้าง เพราะอย่างกิฟฟอรีนเนี่ยมันก็ ตรงกับหลายตัวเลยนะเอาถัดไปเลือกสักอย่างหนึ่ง ถัดไป เพิ่มเว็บไซต์ของคุณ ถ้าเรามีเว็บไซต์แล้วเราก็ใส่ไปซึ่ง พวกเรามีเว็บไซต์กันอยู่แล้วคนละอันถูกไหมครับเอาประกอบในนี้ได้เลย เอามากรอกนะโอเคของใครของมันไม่เหมือนกัน อ้าวทีนี้ก็ถัดไป เพิ่มรูปโปรไฟล์ครับ ก็ ผิวสวยด้วยกิฟมันจะควรจะมีรูปโปรไฟล์แบบไหนก็เพิ่มไปนะครับอ้าวสมมุติว่าเพิ่มแล้วก็ถัดไป ภาพหน้าปกมันควรจะเป็นยังไง ก็ใส่ไปหรือว่าเราจะ ค่อยใส่ทีหลังก็ได้เอาไป เห็นไหมมันก็เกิดขึ้นแล้วผิวสวยด้วยกิฟ เนี่ยเกิดขึ้นแล้วเพจเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการแต่งเพจให้สวยงาม ด้วย รูป ด้วยข้อความด้วยสิ่งต่างๆนะครับ ก็แต่งให้มันดูดีพอสมควร ในระดับหนึ่งจากนั้นเนี่ย เราก็ เชิญเพื่อนก็เพื่อนที่เรารู้จักอยู่แล้วครับ เพื่อนที่คุยกันเป็นประจำเนี่ย เชิญเข้ามา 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 ให้เป็นผู้ถูกใจเพจเราเป็นคนแรกๆก่อน แต่การส่งคำเชิญนี้อย่าส่งทีละเยอะๆนะครับ Facebook มันจะบล็อก เชิญทีละ5 คน 10 คน ไปก่อนนะครับจากนั้นแต่ที่ต้องทำตอนนี้ในความเร่งด่วนก็คือการแต่งเพจของเราให้สวยงาม ค่อยๆทำไปครับมันเป็นศิลปะ โอเคส่วนอะไรที่มันเยอะกว่านี้ มันก็ต้อง หลังจากที่เราแต่งเพจให้พอดูดีพอสมควรก่อนนะครับโอเคแค่นี้ก่อน ในเรื่องของการสร้างเพจ เมื่อเราใช้อุปกรณ์ device ขนาด ที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ ก็ทำลักษณะนี้นะครับ เพิ่มรูปหน้าปกไปเพิ่มรูปโปรไฟล์ไป สร้างโพสต์อะไรไป ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ทุกอย่างต้องมีก้าวแรกนะครับ เริ่มเลยอย่าเดี๋ยวโอเคครับเจอเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ